ขณะนี้ครับ น้อง Bam กำลังนั่งกินไอศครีม Dairy Queen อยู่ครับรสอะไรครับ
ช็อกโกแลตผสมวานิลาค่ะ
แล้ว
เอาวานิลาไป ทำเป็นวงกลมก่อนค่อยเอาช็อกโกแลตไปโรยค่ะ
เราไม่กลัวอ้วนเหรอครับ
ก็กลัวค่ะแต่ก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะคะ
เพราะมันช็อกโกแลตนะมันอ้วนนะครับวานิลาก็อ้วนนะครับ
ก็ เดี๋ยว ตอนนี้เพิ่งมากินช็อกโกแลตนี่ค่ะโอเคหนูไม่เคยกินช็อกโกแลตเลยค่ะ
<laughs> เรียนเลิกก็กินช็อกโกแลตก่อนเรียนก็กินช็อกโกแลตโอ้โหอย่างนี้ไม่กลัวตัวดำเหรอครับ
ก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ค่ะแต่ก็กลัวค่ะ
<laughs> แล้วตอนนี้ดำไหมเนี่ย ดำป่ะเนี่ย ไม่ดำ
ก็ไม่ค่อยดำเท่าไหร่
ไม่ดำนะ โอเคค่ะ